วันนี้วัน พุธที่ 18 ธันวาคม เดินทางไปขอนแก่นกับน้องชายนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันรับพระราชทานปริญญาบัตร ของหลานสาว คณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขบวนที่ต้องเข้าก่อนนะครับ เป็นรถ อุบล กรุงเทพ เป็นรถเร็ว136ครับ จะมาถึงนี่ 14.36 นะฮะ ของผมเป็นรถ กรุงเทพสุรินทร์ รถธรรมดา ผู้ มีประสบการณ์ครับ อันนี้มันเป็นรถ
ฝรั่งคู่
ไม่ใช่ความเร็วสูงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มาคนสูงยังไม่มา
ยังไม่มาด้วย
ใกล้ใกล้มาถึงแล้ว
แล้วคาดว่าเขาจะเปิดบริการเมื่อไหร่ฮะพอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลยนะ อำนาจเจอบ้างว่าอำนาจ
โอ้ยอำนาจก็ว่าป่วยอยู่
ยิ่ง เหรอ
คุณจะไปอยู่เลย
ป่วยเหรอ
ไม่สบาย
รู้จักกันมานานตั้งแต่อยู่สระบุรี ลูกพี่เขานี่เสียงดังฟังชัด
เอาแล้วที่นี่ไม่ใช่สระบุรีเหรอครับ
อำนาจสุขีรัตน์
ตอนนี้ไม่สบาย
และไอ้พันตีอะไรเนี่ย
ยังอยู่ ก็มา
คิริชัยอะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เขายังเป็นนายกอะไรอยู่ไหม
ไงก็เป็นเคลื่อนไหวสากลอยู่แล้ว
เห็นไหมนี่ขายจะหมดแล้วยังไม่ขึ้นรถไฟเลยนะ มีคนที่แนะนำก็ซื้อหมดเลยอ่ะ เราก็มาดูพี่น้องของเรานะ เดินทาง ไปได้สองฝั่ง ฝั่งที่ไป กรุงเทพกับไปทางโคราช แต่เสื้อสีส้มนี่คุ้นเคยมากเลย เหมือนเคยรู้จักมาก่อน เกษตร ออร์แกนิก รู้สึกเราเคยคุยกันนะเคยรู้จักกันไหม เคยนะ
ไม่เคย
เอา
ที่ไหน
มันมีคนหนึ่งที่นั่งรวมกันหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
อันนี้เป็นปัน เสื้อตัวนี้ยังไง
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
เหรอ ขายดีไหมใช้ดีไหม
มวกเหล็ก เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ 136 ต้นทางจากสถานี
อุบลนะอุบลกรุงเทพ
อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่
ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงกว่าแล้ว
2 ขอบคุณค่ะ
ที่เห็นเป็นรางคู่นี่เป็นรถไฟรางคู่นะ เห็นนี่ ยังไม่ใช่ความเร็วสูง อีก5 วันครับ5 หรือ 4 วัน วันจันทร์นี้ก็จะรับสมัครแล้วสจ.อบจ.ใกล้บ้านท่าน 23 ถึง 27 นะครับ เตรียมใบรับรองแพทย์ด้วย ค่าสมัครก็ 2,000 บาท ส่วน เทคนิควิธีการ อยากให้ท่าน ได้ กดลิงก์มานะครับที่ ไลน์กลุ่มธรรมนำชีวิต หรือสแกน QR Code ก็ได้ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็จะนำขึ้นไป ทาง Facebook ส่วน TikTok นี่เคยขึ้นไปแล้วนะครับท่านลองไล่ๆดูนะ ลองไล่ๆดู หรือถ้าสนใจ นะครับ เข้ามา ทาง ID Line ของปลัดงอกเข้าใจก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมติงเข้าไป ID Line ก็จะขึ้นข้างๆนี้ครับ ID Line เบอร์โทร นะครับ แล้วก็ Facebook ให้ท่านได้ติดตาม ติดต่อ เป็นสื่อสองทางครับไม่ได้สื่อทางเดียว วันนี้ก็ได้ไปคุยกับ สมาชิก องค์กรเพิ่มทอง ไปพบกับคุณแม่ทองเลี่ยมกลางสาธรประธานองค์กร ร่มโพล่มไทรนะครับ แล้วก็ น้องชาย วันนี้ไปกับน้องชายจอน แล้วก็ไปเจอน้องชายเจมซึ่งลูกสาวเจมก็คือ พี่เบลทอฝัน นะครับ รับปริญญาบัตร แล้วก็จะเจอ ทางพึ่งทาง หลานเขยฉัด เจอหลานต่างๆ แต่ที่แน่ๆนี่ ปลัดใจเพชรครับแล้วก็หมอจูน ชานชาลาที่อยู่ติดผมนี่ก็เรียกว่า เป็นชานชาลาที่หนึ่ง เดี๋ยวรถอุบลจะเข้ามาครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี มวกเหล็กเป็นขบวนรถเร็ว
อันนี้ AI นะพูด
เลขที่ 136 ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ขอบคุณค่ะ
ก็ ชอบถ่ายภาพเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องจอดแค่ที่สถานี มวกเหล็ก รอรถไฟ กรุงเทพสุรินทร์มาหรือเปล่า คอยติดตามนะครับ ตอนนี้เวลา 14:15 นาที บ่าย 2:35 นาทีครับ